เขาไม่ยอมแล้วครับไอ้ที่มาประท้วงมาลื้อรั้วลวดหนามนี่นะครับ ถือว่าเขมรพวกนี้บุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยนะครับแล้วก็มาลักทรัพย์ บ้านหนองยาแก้วด้วยนะฮะ คือผมทราบข่าวตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะทำการจับกลุ่มนะฮะทำการจับกลุ่มใช้ตำรวจเข้าทำการจับกลุ่มนะฮะ ดีครับดีครับจับกลุ่มแล้วก็คุมตัวมาส่งพนักงานสอบสวนในประเทศไทยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขมรมันก็จะไม่พอใจ ถ้ามึงเปิดฉากใช้ข้าวหลาม ยิงกัน ข่าวนี้ก็มันเลยเดี๋ยวก็ลามแบบปราสาทตาเมือนถม นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เราเด็ดขาดแล้วนะ เจ้าหน้าที่เราเด็ดขาดแล้วนะครับ ใช่มันต้องใช้ชุดควบคุมฝูงชนครับจะไปใช้กำลังเข้าหลามเข้าปะทะก็ไม่ได้นะครับก็ต้องใช้แก๊สน้ำตาและใช้คนชาร์จเข้าจับนะครับ ถูกต้องแล้วครับทำดีครับ โอ้ย ไอ้นี่บอกไอ้บอยมันพูดถึงผมใช่ไหม ขี้พืชถึกถังเหลือเกินเลยอย่าไปให้ค่ามันเลยครับ ไอ้บอยอินฟูเขมรนะฮะมา มันก็พูดมันไป นะครับอย่าไปให้ค่ามันเลยนะครับ แต่มันพูดภาษาไทยได้ มันพูดภาษาไทยได้แสดงว่ามันเคยมาอยู่ประเทศไทย เดี๋ยวถ้าเขาเสร็จศึกสงครามแล้ว เรา ค่อยมาร์กตัวมันดีกว่านะครับว่ามันจะเข้ามาประเทศไทยไหมนะฮะ ทหารเราโดน ลูกหนังสติ๊กใช่ไหมฮะลูกหนังสติ๊ก โอ้ยเดี๋ยวก็ลามครับเดี๋ยวก็ลามนะฮะเดี๋ยวก็ลามดีครับต้องใช้กำลังวิ่งชาร์จเข้าอย่างนั้นนะครับ ใช้โล่ป้องกันด้วยอะไรด้วยผมไม่ได้ตามข่าวเลยนะผมเลิกประชุมมาก็มาไลฟ์เลยนะฮะ ผมเลิกประชุม โอ้ยอย่าไปให้ค่าไอ้บอยเลย แม่จริงๆมันก็แค่เด็กเขมรคนหนึ่งนะครับมีโทรศัพท์มันก็ไลฟ์มันไปเรื่อยนะครับ ถ้าพลโทมาลีอย่างนั้นว่าไปอย่างนะฮะ จับครับ เขมรชาวเขมรที่เข้ามาลื้อรั้วลวดหนามเนี่ยถือว่าบุกรุกมาในดินแดนไทยต้องบังคับใช้กฎหมายไทยครับ ต้องบังคับใช้กฎหมายไทยให้เด็ดขาดครับ จะชาร์จจับได้20 30คน50คน นะครับ20 30คน50คนมาดำเนินคดีเลยนะครับผมไม่ให้ค่ามันอยู่แล้วนะครับไอ้เด็กคนนี้ไม่ได้ไปให้ค่ามันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ดูข่าวเลยเพิ่งปะทะกันใช่ไหมครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ย มันจนแต้มแล้วนะไอ้ฮุนเซนเนี่ยจนแต้มแล้วครับ อาวุธที่มันปะทะกับเราเนี่ยมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วก็พยายามจะไปขอซื้อจากจีน จีนก็ไม่ยอมขายให้นะครับจรวดต่อสู้อากาศยานนะครับจรวดที่สำหรับใช้ยิงเครื่องบินได้อะไรได้เนี่ยนะครับ จีนก็ไม่ให้รหัส จีนก็ไม่ให้รหัสนะครับ จีนก็ไม่ให้รหัส จีนไม่ให้รหัสมันก็ยิงไม่ได้ครับมันก็ยิงไม่ได้นะครับ มันหมดทางแล้วครับแต่ว่า ไอ้มวลชนจัดตั้ง บริเวณแนวชายแดนที่ใช้ อะไรที่ใช้ ชาวบ้านมั่งเด็กมั่งผู้หญิงมั่งมาเนี่ย ก็ให้แดกแก๊สน้ำตาไปอย่างนั้นถูกแล้วครับ นะครับมันไม่ถอยก็ต้องชาร์จจับกุมตัวมาดำเนินคดีในเขตไทยนะครับ ดำเนินคดีได้เลยครับหนึ่งเนี่ยเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอันที่หนึ่งก่อนนะสองเนี่ยก็คือมาลักทรัพย์ของทางราชการนะครับสามเนี่ยเป็นอยู่ระหว่างประกาศกฎอัยการศึกด้วยนะครับมีความผิดตามกฎอัยการศึกด้วยนะครับ โอ้เราอย่าลดตัวไปกัดกับหมาเลย นะครับ เวลาทำศึกเนี่ยแม่ทัพเนี่ย จะนั่งคอช้างและจะชนช้างนะครับจะชนช้าง กับแม่ทัพของข้าศึกเท่านั้นไอ้พลทหารเลวมาท้าตีท้าต่อยเนี่ยเราอย่าไปสนใจ อย่าไปลงจากคอช้าง อย่าไปลงจากคอช้างมาแล้วไปลบกับพลทหารเลว ไม่ได้ครับเหมือนกับเราเดินไปหมาเห่านี่อย่าไปเห่าตอบหมานะฮะ ครับอย่าไปให้ค่ามันฮะอย่าไปให้ค่ามันนะครับ มันไม่มีสถานะไม่มีสถานภาพอะไรที่จะมาต่อสู้กับเราได้เลยนะครับ มันก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะฮะ ผมนี่ต้องขึ้นไปชนกับไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตน่นนะครับ ไม่ใช่ไปเจอไอ้ ไพร่พลเลวอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณครับ คุณฟ้าคุณแก้วให้มา69 บาทขอบคุณมากนะ เดี๋ยวตรง ไอ้หนองยาแก้วกับหนองจานเนี่ยผมว่าเดี๋ยวแม่นได้เปิดศึกกันอีกแน่นะครับ เปิดศึกกันอีกแน่ถ้าเปิดศึกกันปรึ้งอีเที่ยวนี้นะ ต้องเอาให้ลาบเป็นหน้ากลองเลย นะครับต้องเอาให้ลาบเป็นหน้ากลองไปเลยนะครับ ไม่ให้มา ไม่ให้มา ได้กลางอีกนะครับ ไม่ให้มาได้กลางอีก เดือดแล้วใช่ไหมครับผมไม่ได้เปิดดูข่าวเลยนะครับ ทหารเขาตัดสินใจดีแล้วครับผมชื่นชมนะครับต้องเอาอย่างนั้นไม่นั้นก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่นั้นก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ ครับ โอ้ยคำถามมันขึ้นเร็วฮะผมอ่านไม่ทัน ใช้ไม้ตีทหารได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ ต้องใช้ตำรวจฮะใช้ตำรวจเป็นแนวหน้านะครับทหารเป็นกองหลังนะครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะ ต้องวิ่งชาร์จตีกันอย่างนั้นครับถ้าทหารเขมรมันยิงมาทหารไทยก็ยิงใส่มันก็จะได้เปิดศึกกันอีกรอบเอาซิ ไอ้ห่าคุณบุกรุกเข้ามาในประเทศไทย มาก่อเหตุก่ออะไรอย่างนี้นะครับ ตำรวจหัวแตกหลายนายเลย หน้ายิงให้หงายท้องไอ้พวกนี้ กระสุนยาง ใช้กระสุนยางนะฮะ ใช้กระสุนยาง ว่ามันถือไม้มาจะตีกระสุนยางอัดไปเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บกระสุนยางก็อย่าไปใช้กระสุนยางแบบที่ชุดควบคุมฝูงชนใช้กับม็อบในกรุงเทพนะ ต้องใช้กระสุนยางผลิตเอง นะครับเอาทีก็ให้หงายท้องล้มทั้งยืนไปเลยนะครับแต่มันไม่เข้านะฮะ ตอนนี้ที่ตำรวจยังไม่จับมันยังจับไม่ได้ละมั้งผมไม่ได้ดูข่าวนะ เขาใช้ว่าใช้วิธีผลักดันนะฮะคงใช้วิธีผลักดันก่อนนะครับยุทธการเบื้องต้นต้องใช้วิธีผลักดันให้มันออกไปนะครับ ออกไปถ้ามันออกไปอยู่ในเขตเขมรเราก็ไปได้แค่สุดเขตแดนไทยนะฮะ เราก็เข้าไปได้แค่สุดเขตแดนไทย ไทยรัฐไลฟ์สดใช่ไหมโอ้ผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ผมก่อนดีกว่าตำรวจได้รับบาดเจ็บ2 นายแล้วใช่ไหม บิ๊กเต่าตอนทำคดีอะไรต่างๆเนี่ยบิ๊กเต่าเขาเป็นลูกน้องผมครับ ตอนนั้นผมเป็นรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7นะครับ ก็จะคุมทั้งกองกำกับการสืบกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนะครับเต่าเขาเป็นสารวัตรปฏิบัติการพิเศษอยู่นะครับเป็นสารวัตรอยู่ฮะตอนผมเป็นรองผู้บังคับการนะครับ คดีอะไรก็ร่วมกันทำทั้งนั้นเลยครับเขาเป็นมือทำงานให้ผมครับ นะครับเขาเป็นมือทำงานให้ผมนะฮะ คดีอุกชะกันอะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวถ้าชุลมุนอย่างเงี้ยนี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วถ้าเขมรยังไม่ถอนกำลังเนี่ย เดี๋ยวแม่งก็เป็นเรื่องนะครับ ชุดควบคุมฝูงชนต้อง มีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่แล้วครับแต่ว่าชื่นชม ผู้บัญชาการทหารเรือชื่นชมผู้บัญชาการ ทหารบกชื่นชม แม่ทัพภาคที่1นะครับ คนใหม่กำลังจะรับหน้าที่อีก14วันนะครับแล้วก็รัฐบาลด้วยครับอยู่ที่รัฐบาลด้วยครับ นะครับอยู่ที่รัฐบาลด้วยครับ ขอบคุณคุณฟีโน่ครับฟีโน่รับเบอร์642นะครับให้รางวัลมาขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะฮะคำถามมันค้าง ครับ แก๊สน้ำตาใช้ในพื้นที่โล่งมันก็ไม่ค่อยนั่นนะครับผมว่า ต้องวิ่งแท็กกันแบบดักลักบี้เลย วิ่งแท็กเลยนะครับ อาจจะต้องใช้กระบองด้วยใช้ไม้พลองด้วยใช้ไม้งามด้วยเพราะแม่น มันเล่นเอา ไม้หน้าสามไม้ยาวๆตีเราแทงเราอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีอาวุธป้องกันตัวนะฮะถือว่าเป็นไปตามหลักสากลนะครับ เป็นไปตามหลักสากลนะครับ กระสุนยางยิงใส่ตัวใช่ไหมถ้ากระสุนยางทั่วไปเนี่ย ความแรง มันจะ ครึ่งหนึ่งของกระสุน ลูกซองทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนยางถ้าเราทำเองเนี่ยผมก็บอกไปก่อนแล้วนะครับก็ทำเองถ้าทำเองก็คือหล่อให้ลงงานหล่อลูกยางตันเข้าไว้แล้วก็แกะกระสุนจริงอ่ะกระสุนลูกซองจริงเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอาลูกตะกั่วออกยัดกระสุนยางใส่เข้าไปอันเนี้ยลูก2แรงครึ่ง2แรง2แรงครึ่งอัดโดนหน้าอกนี่ปักเข้าไปนี่ หงายท้องเลยครับหงายท้องเลยนะครับแต่ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงยังไม่อยากใช้กระสุนยางเพราะว่ามันจะเสียงดังทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นนะครับและจะทำให้ฝ่ายเขมรเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราใช้อาวุธปืนยิงใส่ประชาชนเขานะครับ มันใช้หนังสติ๊กกับเราแล้วใช่ไหมครับที่จริงหนังสติ๊กเราก็น่าจะเอาหนังสติ๊กป้องกันตัว นะครับ น่าจะใช้หนังสติ๊กป้องกันตัวนะเรามีโล่ด้วยนะฮะไอ้ห่าปล่อยให้มันใช้หนังสติ๊กยิงเราอย่าง เรื่องพระใช่ไหมฮะเรื่องพระเนี่ยท่านต้องรอนิดหนึ่งนะ คือถ้าระดับจรูญเกียรติไอ้เต่าบิ๊กเต่าแล้วก็ บิ๊กโก เลขาภูมิสารแล้วก็กองปราบนะครับร่วมกัน3ฝ่ายเนี่ยในการสอบสวนหาพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงการกระทำความผิดของพระเนี่ย อีกไม่กี่วันผมก็คิดว่าผลก็จะออกมานะครับว่าถูกหรือผิดนะฮะว่าถูกหรือผิดนะ อย่าไปใส่ใจเรื่องพระมากเลยครับ ใส่ใจเรื่องชายแดนไทยกับ เขมรดีกว่า นะฮะ อย่าไปใส่ใจเรื่องพระเลยนะครับถ้า3คนนี่ร่วมมือกันนะผู้การกองปราบนะครับแล้วก็จรูญเกียรติแล้วก็เลขาโกเนี่ยนะฮะ ตอนนี้มันเผาป่าแล้วใช่ไหม <laughs> จังไรจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับม็อบเดี๋ยวก็ลามนะครับ ลามเดี๋ยวดูเหอะเดี๋ยวถ้าทหารเขมรแอบยิงทหารไทยเข้าหรือแอบยิงตำรวจไทยเข้า แม่นเป็นเรื่องนะเปิดสงครามกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวเป็นเรื่องครับเดี๋ยวเป็นเรื่อง นะครับ ผมว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะมันคงไม่อยากให้ ประชาชนมันมาเปิดศึกกับตำรวจทหารไทยแล้วครับมันกลัวจะลามนะครับในขณะที่อาวุธยุทธภัณฑ์มันก็ แทบไม่มีสู้เราแล้วนะแทบไม่มีสู้เราแล้วนะครับ ใช้คำว่าแทบจะไม่มีสู้กับเราแล้ว เดี๋ยวถ้าเราเด็ดขาดอย่างเงี้ยวันพรุ่งนี้ถ้ามันจะจัดม็อบมาก็จะขยงหน่อยนะครับมันก็จะไม่ค่อยกล้ามาแล้วนะครับ มันต้องตีให้เจ็บครับ นะครับมันต้องตีให้เจ็บนะครับถือว่าเราป้องกันตัวนะครับป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุนะครับ ตอนนี้ทหารเขมรขึ้นมาประจันหน้ากับทหารไทยเอาละวะ นะครับ ในเขตกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1เตรียมอาวุธยุทธภัณฑ์ให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวก็เปิดแนวกันอีกนะฮะเดี๋ยวก็เปิดแนวกันอีกนะครับ เที่ยวนี้ต้องเอาให้เข็ดครับเอาให้เข็ดให้คลานเลยนะครับ เที่ยวที่แล้ว24 25 26 27 28มันเสียชีวิตไปหลายพันคนนะครับหลายพันคนนะฮะ เที่ยวนี้ก็เอา2คูณเที่ยวที่แล้วก็ได้นะครับมันจะได้จบๆนะ แล้วจะได้พูดคุยกันนะครับจะได้เป็นมิตรประเทศกันต่อนะครับ ถ้า เวลาวัวมันชนกันเนี่ยในลานเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวไหนแพ้เนี่ยมันก็ ยังบึ่งใส่กันอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็เป็นข้ออ้างครับประชาชนชาว เขมรเขาก็อ้างว่าเป็นเขตดินแดนกัมพูชา เราก็บอกว่าเป็นเขตดินแดนไทย ในเมื่อมันคุยกันไม่ได้มันก็ต้องรบกันครับ นะครับมันก็ต้องรบกันนะครับ เอาเลยนะครับเอาเลยนะครับ แม่ทัพภาคที่2ยังไม่เกษียณนะครับ เหลืออีก13วันนะ สงครามเที่ยวที่แล้วมันแค่5วันเองนะครับ24 25 26 27 28 5วันนะ อำนาจสั่งการยังอยู่ที่แม่ทัพ ภาคที่2เต็มๆนะครับประกาศกฎอัยการศึกนะครับ <laughs> พระเจอกระสุนยางใช่ไหม วิ่งหนีเป็นหมาเลยใช่ไหม มันไม่ใช่พระแล้วครับมันชาวบ้านแหละเอาผ้าเหลืองมาคลุม มันเอาผ้าเหลืองมาคลุมนะครับอย่าไปสนใจนะครับ อย่าไปสนใจมันไม่ใช่พระแล้วครับพระไม่มีใครเข้ามาอย่างนี้แล้วครับ นะครับ ก็ฉันกระสุนยางมื้อเย็นก็แล้วกันนะ กระสุนยางนี่เวลายิงเขาไม่ให้ยิงขึ้นหน้านะครับถ้าโดนลูกตานี่แตกเลยนะครับโดนลูกตานี่แตกเลยนะครับ พระปลอมครับพระปลอมนะครับ พระปลอมนะฮะ ดีโอ้โหยิงแม่งเข้าไปเหอะกระสุนยางนะครับ 2-3 พันนัดอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองสัมภวุฒิ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ต้อง เสริมกระสุนยางด่วนแก๊สน้ำตาด่วนนะครับแดกเข้าไปนะครับให้แดกกระสุนยางแก๊สน้ำตาเข้าไปนะครับ หลวงพี่หิวกระสุนยางให้แม่นฉันกระสุนยางเข้าไปนะครับ มันไม่ใช่พระแล้วครับมันเอาผ้าเหลืองมาคุมปลอมตัวมานะ มันไม่ใช่พระแล้วพระเหี้ยอะไรจะมาทำอย่างนี้แล้วนะ นิมนต์ฉันกระสุนยางนะ ญาติโยมประเทศไทยประเคนให้ ใครก็เอาจีวรมาห่มได้นะครับ ถ้ามันโดนกระสุนยางหงายท้องไปแล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงในอันนั้นอาจจะเป็นพระก็ได้ นะครับอาจจะเป็นพระก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ในสถานการณ์อย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่สนใจแล้วว่าเป็นพระเป็นชีนะครับ ถวายไปเลยนะครับถือว่าฉันมื้อเย็นไป ฉันมื้อเย็นไป ฉันกระสุนยางไปนะครับ ถ้าโดนตาบอดเลยนะกระสุนยางเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นทหารปลอมตัวมานะ ถ้าเป็นทหารปลอมตัวมาเป็นชาวบ้านนะแล้วโดนกระสุนยางและซุดอยู่ตรงนั้นแล้วเราจับกุมตัวได้เช็คแล้วว่าเป็นทหารเป็นเรื่องเลยนะครับ เป็นเรื่องเลยนะครับ เพราะข้อตกลงกันเนี่ย จะไม่ใช้กำลังทหารฝ่ายประเทศไทยยังใช้ กำลังตำรวจเลย นะฮะ พระอะไรแม่นใช้หนังสติ๊กแม่นถือไม้กระบองด้วย ใช้เปลหามหนีกันแล้วใช่ไหม โอ้ย <laughs> ไม่เวลาทำอะไรเราต้องอยู่ในมาตรฐานสากลครับเพราะเดี๋ยวมันเป็นข่าวแพร่ไปทั่วโลกนะครับ มันเป็นข่าวแพร่ไปทั่วโลกเราใช้ชุดควบคุมฝูงชนถูกแล้วเพราะเขมรบุกรุกเข้ามาในเขตประเทศไทยมาก่อม็อบมากวนอย่างนี้นะครับ เราใช้ชุดควบคุมฝูงชนของตำรวจถูกแล้วใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางถูกแล้วครับถูกแล้วเราจะไปใช้หนังสติ๊กก็ไม่ได้นะครับ แต่ เดี๋ยวถ้ามันมืดพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวกระสุนจริงแม่งก็มั่วมานะครับไม่รู้ว่ามาจากฝ่ายไหนฮะมาเนี่ย มันใช้รถดูดซ่วมไปฉีดก็ไม่ได้ครับถ้ารถน้ำแรงดันสูง นะครับ ใช้รถน้ำแรงดันสูงผสมไม่ น้ำยาให้มันคันมันแสบผิวอย่างเงี้ยทำได้ต้องอยู่ในหลักมาตรฐานสากลครับ ต้องอยู่ในหลักมาตรฐานสากลครับ เดี๋ยวทหารเขมรแม่นทนไม่ไหวมันมาช่วยชาวบ้านมันนะครับ คราวนี้ก็เปิดศึกกันด้วยกระสุนจริง นักบินไปไหนไม่ได้นะลูก นักบิน F-16 นักบินกิฟเทนเนี่ย ที่ยังไม่ได้เข้าไปประจำการที่นั่งนักบินเนี่ยกลับที่ตั้งด่วนเลยนะลูกนะ ฟังข่าวนี้รีบกลับที่ตั้งด่วนเลยเดี๋ยวได้บินแล้วลูกเดี๋ยวได้บินแล้วนะครับเดี๋ยวได้บินแล้วนะครับ ทหารไทยที่ไปเล่นตะกร้อมั่งที่ ทำกับข้าวกินกันตามฐานเนี่ยประจำ จุดได้แล้วนะครับประจำจุดได้แล้วนะครับประจำจุดได้แล้วนะครับ เหมือนกับทหารเขมรมัน 4-5 คนน่ะมันมาเปิดศึกเราที่ปราสาทตาเมือนถมมันก็ลามไง มันก็ลามไง เดี๋ยวลามแน่นะครับ เดี๋ยวลามแน่นะครับ นักบินชี้เป้าก็อย่าลืมไปชี้เป้าบ้านไอ้ฮุนเซนด้วยนะครับเที่ยวนี้ชี้เป้าบ้านไอ้ฮุนเซนด้วยนะครับ ไปชี้เป้าครับ เตียบันกับเตียเซฮาสบายแล้วอยู่ประเทศจีนนะเหลือฮุนเซนกับลูกมันน่ะไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตนะอยู่ประเทศมันน่ะนะฮะ โอ้ยเที่ยวนี้ ต้องเอาให้จบเลยครับ ปราสาทตาคงตาควายอย่างเงี้ยเอาคืนให้หมดเลยนะครับเอาคืนให้หมดนะครับ ตำรวจไม่ได้ฆ่าเสี่ยงภัยแล้วครับตำรวจนะฮะ ตำรวจไม่ได้ฆ่าเสี่ยงภัยแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ปกตินะครับอาจจะได้เวลาทวีคูณไม่กี่วันช่วงเขาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยนะครับ ผมประเมินสถานการณ์ว่าถ้าสถานการณ์ไม่จบนะครับพอมืดเนี่ย เดี๋ยวมีกระสุนจริงครับมืดเนี่ยมีกระสุนจริงนะครับ มันถ่ายภาพไม่ได้ถ่ายกล้องไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่นมั่วครับเดี๋ยวแม่นมั่วนะครับ อันนี้ผบ.เหตุการณ์ต้องประเมินสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวมั่วครับเดี๋ยวพอมืดแล้วมั่วเลยนะครับ จับกุมได้ครับ ถ้าสามารถล็อกตัวจับกุมดำเนินคดีได้ก็ดึงมาหลังแนวเลยนะครับจะได้คน2คน3คน5คนก็ วิ่งชาร์จเลยแท็กเข้ามาเลยแท็กและดึงฟืดเข้ามาเลยนะครับมาดำเนินคดีในเขตประเทศไทยนะครับ มาดำเนินคดีในเขตประเทศไทยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย นะครับส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ ดีครับกวนตีนมานานแล้วหลายวันแล้วนะครับ บ้านหนองจานหนองยาแก้วอะไรเนี่ยนะครับ ทหารเรือเขาเด็ดขาดด้วยนะ ทหารเรือเขาเด็ดขาดด้วยนะครับ โอ้ยก่อนเขาจะเปิดยุทธการเนี่ยเขาไม่ไปใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนแค่นั้นแหละครับ เขามีแผน1แผน2แผน3นะครับ กลางคืนอันตราย <laughs> มันคิดว่าเราอันตรายอย่างเดียวเหรอมันสิอันตราย นะครับมันก็อันตรายนะครับ มึงเป็นอะไรตุยเฝ้ารากมะม่วงไปอะจะไปบอกว่าใครก่อเหตุอะ พวกมึงยิงกันเอง นะครับพวกมึงยิงกันเองอะสินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะท่านก็ไม่ยอมให้ผมลงไลฟ์นะครับ <laughs> ผมก็อยากจะดูเหตุการณ์สดๆบ้างสินะครับ วันนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะ อดใจไม่ไหวนะครับอดใจไม่ไหวนะครับ ขออนุญาตดูเหตุการณ์สดๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ก็นักบิน F16 นักบินกิฟเทน ทหารปืนใหญ่ นะครับที่ยังไม่ได้ประจำที่หน่วยนะครับอาจจะออกมาซื้อของซื้ออะไร ทำธุระอะไรรีบแต่งเครื่องแบบกลับไปประจำที่นั่งเลยนะเดี๋ยวได้ออกทำงานแล้ว นะครับเดี๋ยวได้ออกทำงานแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ